พ่อทำอะไรอ่ะ
วันนี้ทำแก้มลิงแก้มลิงเก็บน้ำอ่ะหมดละเออจะทำเป็นเก็บน้ำเพื่อที่จะอ่าเอากระถางไว้ด้านบนแล้วก็เวลารากมันลงก็มากินน้ำในแก้มลิงนี้ได้เลยตอนนี้เราก็จะปะแล้วอ๋อเมื่อกี้ขันหมดแล้วใช้ นี่ก็จะปะ อุดด้วยซิลิโคนเหนียวเลย อย่างเงี้ยเหนียวดีครับเนี่ยเวลามันแห้งปุ๊บมันเป็นเนื้อเดียวกันกับยางเลยนะเนี่ยซิลิโคนอ่ะ โอ้ โห อุดไปเรื่อยครับก็ข้อดีของแก้มลิงคือเวลาเรา อ่าปลูกพืชปลูกอะไรตัวเนี้ยแต่ต้องดูพืชเลยครับพืชที่มันสามารถเอารากแช่น้ำได้ตรงเนี้ยเนาะอืม บางตัวมันไม่สามารถอยู่ในน้ำได้เลยแต่ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในน้ำได้เยอะนะสังเกตดู โอ้ นี่ ปุ๊บนี่ จะรูดปิดหัวน็อตหัวสกรู ไม่ให้มันโดนอากาศไม่ให้มันโดนน้ำ ข้างล่าง หลายคนบอกทำไมไม่ปะด้านในไม่ขันด้านใน <laughs> สว่านมันเข้าลำบากด้านนอกก็อยู่ครับด้านนอกก็อยู่ ตัวนี้พอมันแห้งซิลิโคนปุ๊บมันยึดติดกับยางเนี่ยมันยึดเป็นเนื้อเดียวกันเลยอ่ะ ไม่เอามีดกรีดจะไม่ออกนะ ไอตัวนี้ก็เป็นยางเสริมผ้าใบ ใช้ยางเสริมผ้าใบจริงๆมันปะได้หลายวิธีอ่ะถ้าคนไม่ซีเรียสอยู่อ่ะก็จะเป็นพวกพลาสติกเหนียวๆครับพลาสติกแบบถุงถุงขยะดำๆอ่ะแต่ตัวหนาๆเหนียวๆมันมีไอ้พวกที่ทำบ่ออยู่ครับเอามาใส่เลยก็ไม่น่าเกลียดแต่ข้อเสียนั้นคือมัน อะไรนะเขาเรียกว่า มันรั่วง่ายไงแต่พวกนี้อยู่แล้วอยู่เลยครับอยู่แล้วอยู่เลยเออโอ้นี่ก็เสร็จไปหนึ่งตัวอ่านมาดูกันเราจะใส่น้ำแบบนี้ มามามา อันนี้ตากให้แห้ง นี่ พอใส่น้ำแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้อ่าอันนี้อันนี้เทสน้ำเยอะเกินไป <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกวักออกมันให้มันอยู่พอดีพอดีเออ ให้มันอยู่พอดีพอดี อ่ะก็อยู่ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราไปทำกระถางปะก้นปะอะไรแล้วเอามาวางข้างบนดูอ่ะโอเคทำกระถางต่อ มาต่อกันนี่ก็จะใช้เป็นตะข่ายพลาสติกครับตะข่ายตะข่ายที่มีรูรูตะแกรงเนี่ยพลาสติกครับตัดให้มันได้ขนาด ใหญ่กว่ารูครับเราก็จะปะลงไปผมใช้สองชั้นเลยครับเพื่อความแข็งแรงอีกโอ้โหใช้สองชั้นไปเลยนี่ แล้วก็ อัดยึดลงไปครับ ให้มันอยู่ นี่ครับ เวลาเราใส่ดินลงไปอ่ะ มันก็จะอุ้มดินได้ครับดินก็จะเก็บสามารถยกได้ ไอ้รูตรงนี้มันก็ระบายน้ำได้ ถ้าไปไว้บนแก้มลิงปุ๊บเวลารากพืชมัน โตมันยาวไปปุ๊บมันก็จะไชลงไอ้ตามรูตะแกรงนี่นะครับอ่าแล้วก็ไปแช่อยู่ใต้น้ำในแก้มลิง มันก็จะสามารถ กินน้ำ <laughs> จากแก้มลิงได้ครับก็มีน้ำหล่อเลี้ยงที่แก้มลิงขึ้นมาทำให้พืชเจริญเติบโตตรงนั้นครับอืม พืชแต่ละชนิดก็พืชแต่ละชนิด เพื่อนเราไปดูนะในคลิปวิดีโอ เยอะแยะเลยครับเออในโลกออนไลน์ วิดีโอแก้มลิงที่เขาเลี้ยงอ่าไม่ใช่เลี้ยงที่เขาปลูกปลูกพืชบนไอ้แก้มลิงตัวเนี้ยครับยางเขาปลูกพืชอะไรได้มากแต่เยอะมากเลยครับ อืม เยอะมากมากบนโลกออนไลน์นี้คลิปเยอะครับ อืมแต่วิธีการทำเนี่ย ก็เอาไป adapt ได้ครับ บางคนก็เป็นรู นี่ นี่เป็นรูอย่างนี้ครับ <laughs> รากมันจะลงไปรูนี้เลยเนี่ยปะเดี๋ยวเราออกไปกัน เออ นี่ เห็นไหมเราก็จะเอาลงใส่ดินอ่าลงมาเงี้ยก็ปุ๊บปุ๊บ น้ำข้างล่างแก้มดิน แก้มลิงแก้มลิงน้ำด้านล่าง นี่ลง ใส่ ดินลงไปใส่อะไรลงไป ปลูกพืชเจริญเติบโตรากลงไปปุ๊บมันก็กินน้ำข้างล่างอัตโนมัติก็เราสามารถหนีไปไหนก็ได้ครับ โดยไม่ต้องกลัวมันตาย <laughs> พืชเน่าเสียเน่าตายเนาะเออ พืชแต่ละชนิดก็ลองไปดูครับ มันเลี้ยงอะไรได้มั่งอืม จะบอกไปก็ ไม่มีความรู้ด้านพืช มีแต่ความรู้ด้านกระถางครับ <laughs> เรียบเลยลองไปค้นคว้าเองครับพืชแต่ละชนิดเนาะอ่ะอย่างนี้ก็เสร็จครับนี่ทำแก้มลิงห้าตัวแล้วก็กระถางห้าตัวเนาะเอออยู่เป็นการเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ เดี๋ยวทำเก้าอี้ให้ ลูกค้าต่อ บ๊ายบาย